สวัสดีครับผมกษิต ภิรมย์อีกครั้งหนึ่ง ในช่วงต้นสัปดาห์ที่2ของเดือนมีนาคม 2568 และในวันนี้ผมจะขอถือโอกาส วิพากษ์วิจารณ์การทำหน้าที่ ของรัฐบาล แพทองธารชินวัตรอีกสักครั้งหนึ่ง แต่ก่อนอื่น ก็ขอเริ่มต้นที่ การ ชมเชย กองทัพอากาศไทยของเรา ที่มีอายุครบ 88 ปี แล้ว ในเดือนมีนาคมนี้ และได้มีการ แสดงการบินทางอากาศ โดยมีการเชิญ นักบินของสหรัฐอเมริกา จีนและอินเดีย มาร่วม บินแสดงด้วย ก็แน่นอนครับฝี มือในการบินก็เป็นที่ประทับ ใจของผู้เข้าชม แต่ประเด็นที่ผมอยากจะยกขึ้นก็คือ ความสามารถของกองทัพอากาศของไทย ที่บ่งบอกว่าเป็นนักการทูตชั้นเยี่ยม ในแง่ที่ว่าสามารถที่จะเชิญ ประเทศที่เขา ไม่ค่อยจะมีความสบายอกสบายใจกัน มาที่ประเทศไทยและมาร่วมกัน แสดงการบินผาดโผน ร่วมกับทางฝ่าย กองทัพอากาศของไทยได้ณวันนี้เราก็ทราบกันดีว่าสหรัฐอเมริกากับจีนเขาก็แข่งขันกันทุกด้าน ส่วนอินเดียกับจีนนั้นก็มีข้อพิพาท เรื่องเขตแดน ในแถบเทือกเขาหิมาลัย แต่การที่ประเทศที่เขา ไม่ค่อยจะ ชอบหน้ากันเท่าไหร่ แต่ได้มาร่วมกัน เฉลิมฉลอง วาระครบ 88 ปีของกองทัพอากาศไทยนั้น ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี นะครับในมุมกว้างของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีมากที่ประเทศไทย ไม่อยากจะทะเลาะกับใคร แต่ก็สามารถเชิญชวนให้ประเทศที่เขาอาจจะบาดหมางกันได้นั้น มาอยู่ร่วมทำการบินในท้องฟ้าของไทยกันอย่างสง่างามสนุกสนานก็ขอแสดงความยินดีชื่นชมต่อกองทัพอากาศด้วย ส่วนประเด็นที่2ก็คือว่าในวันที่ 8 มีนาคมของทุกๆปีเป็นวันสตรีสากล ผมก็มีเรื่องเดียวนะครับ เกี่ยวกับ สตรี คือความเสมอภาค ซึ่งก็มีการพัฒนาขึ้นมา เป็นลำดับทั้งในประเทศไทย และในโลกกว้างแต่มีเรื่องหนึ่งที่มันยัง ติดใจผมอยู่ก็คือ การที่สตรีไทยยังมิสามารถ ที่จะบวชเป็นภิกษุณีได้ มีคำอ้างคำชี้แจงว่าเพราะว่าพิธีกรรมต่างๆมันขาดตอน ผมกลับคิดว่าอะไรที่มัน หายไปแล้ว สามารถที่จะรื้อฟื้น จัดระบบขึ้นมาใหม่ได้ เพื่อเสริมสร้างความทัดเทียมระหว่างเพศชายกับเพศหญิง เมื่อเพศชายเป็นภิกษุได้ทำไมเพศหญิงถึงจะเป็นภิกษุณีไม่ได้ก็ขอฝากเป็นข้อคิด แล้วก็มาร่วมกันคิดกันทำในอนาคตเพื่อเสริมสร้าง ความเสมอภาค ทั้งเพศชายและเพศหญิงนะครับ คราวนี้ก็กลับมาที่ประเด็นปัญหาของ การทำหน้าที่ของรัฐบาล ชุด คุณแพทองธารชินวัตรในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมา ที่สำนักสำรวจอย่างเสียงต่างๆก็ได้มีผลการสำรวจอย่างเสียงออกมา ว่าพลเมืองส่วนใหญ่ของไทย ไม่ค่อยจะชื่นชม กับผลงานเสียเท่าไหร่ นะครับ ไม่ที่พูดกันง่ายๆว่าไม่ค่อยจะชื่นชมเกี่ยวกับฝีไม้ลายมือ นะครับแล้วก็ในการนี้ประชาชนพลเมืองก็เลยขาดความมั่นใจ นะครับเกี่ยวกับอนาคตของตนเองและของประเทศชาติ ก็ฉะนั้นก็เป็นภาระหน้าที่ นะครับของ รัฐบาลแพทองธารที่จะต้องนำเอาผลการหยั่งเสียงไปพินิจพิจารณา นะครับ ก็คงจะไม่ใช่เป็นเรื่องง่าย แต่ถ้าเผื่อ ทางฝ่ายนักการเมืองข้าราชการระดับสูง เชื่องช้าในการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเองนั้น มันก็มิได้ป้องกันมิให้พวกเรา ชาวไทยทั้งหมด ทำหน้าที่พลเมืองโดยการเป็นผู้รู้ผู้ตื่น ผู้เข้มแข็งในการที่จะแสดงออกซึ่งความคิดเห็น นะครับเพื่อให้ได้มาซึ่ง ความเจริญก้าวหน้าภายใต้กฎหมายและความชอบธรรมทั้งหลายทั้งปวงนะครับที่ก็ฝากไว้ ส่วนอีก 2-3 ประเด็นที่ผมอยากจะออกมาวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงลบต่อรัฐบาล สักนิดหนึ่งก็คือเรื่องแรกคือการส่งกลับ ชาวจีน นะฮะ ที่นับถือศาสนาอิสลาม ชาติพันธุ์อุยกูร์ ฝ่ายรัฐบาล นะครับโดยเฉพาะ ตัวรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมคุณ อ้วนนะฮะภูมิธรรมก็ได้ออกมาชี้แจงต่างๆชักแม่น้ำทั้งหลายออกมาอ้าง มันก็ผิดหมดนะครับ ใช้การไม่ได้มันไม่ถูกต้อง ไม่มีความชอบธรรมใดๆ เพราะประเด็นมันมีอยู่แค่นี้เองนะครับว่าชาวอุยกูร์พลเมืองจีน เขาไม่ชอบซึ่ง การเมืองการปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์ของจีนเขาก็เลยหนีออกมา เพื่อมาหาความเป็นอิสระเสรี แล้วเขาก็หนีออกมาจากจีนมาอยู่ที่ประเทศไทยถูกคุมขังอยู่ที่สถานกักกันของ สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองมาโดยตลอดนะครับชุดหนึ่งก็เคยถูก ส่งกลับไปภายใต้การนำพาของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและนี่เป็นชุดที่สองก็ถูกส่งกลับไปโดยรัฐบาลภายใต้การนำพาของคุณแพทองธารชินวัตร แล้วก็มีการยกเรื่องว่าเขาจะกลับไปแล้วเขาจะได้รับการดูแลต่างๆนานาที่ดี โดยรัฐบาลคอมมิวนิสต์จีนแล้วก็ทางรัฐมนตรีของไทย 2-3 คนก็สามารถที่จะเดินทางไปเยี่ยมเยียนเขาได้ว่าเขาสุขสบายยิ้มแย้มแจ่มใสอ้วนพีดีผมคิดว่าทั้งหมดไม่ใช่ประเด็น เพราะว่าไอ้เรื่องพันอย่างนี้เนี่ยรัฐบาลคอมมิวนิสต์ทั่วโลกสามารถที่จะสร้างฉาก เล่นละครหลอกชาวบ้านให้ได้ นะครับให้ดูได้เราก็ไม่ควรที่จะมีความ โง่เขลาถึงขนาดนั้นที่จะไปเชื่ออะไรกันง่ายๆแต่ประเด็นที่สำคัญก็คือว่าการที่ชาวอุยกูร์ เขาหนีร้อนมาพึ่งเย็น เขาเป็นผู้ลี้ภัยทางการเมืองเขาไม่ใช่อาชญากร แล้วการที่เขาถูกบังคับ ให้กลับไปที่ประเทศจีนนั้น มันผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญของไทย ผิดหลักและสิทธิ เสรีภาพสิทธิมนุษยชน ที่เป็นหลักสากลแล้วก็ผิดข้อตกลงหรือสนธิสัญญาระหว่างประเทศมากมายที่ประเทศไทยเป็นภาคีอยู่ เขาไม่ได้มีซุ้มเสียงเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะไปร้องเรียนที่ศาลยุติธรรม ใดๆเลยทั้งสิ้นว่าเขาไม่ประสงค์ที่จะกลับไป แต่ว่ามันไม่มีข่าวคราวออกมาว่าเขาได้รับสิทธิอันนี้ เขาถูกบังคับ ให้ขึ้นเครื่องบิน แล้วเครื่องบินก็นำเขากลับไปสู่ประเทศของเขาที่เขาไม่อยากจะรู้อยู่เพราะว่าเขาไม่มีสิทธิเสรีภาพ ในการดำรงชีพไม่มีสิทธิเสรีภาพในการที่แสดงออก ใดๆและที่สำคัญที่สุดคือไม่มีสิทธิเสรีภาพในการที่จะนับถือศาสนาอิสลามอย่างเต็มที่และประเด็นนี้ผมรู้สึกเสียใจ นะครับเป็นอย่างยิ่งและพวกเรา ก็เช่นกันแล้วก็ต้องขอประณามรัฐบาลด้วยว่าต้องออกมาขอโทษ ประชาชนพลเมือง แล้วก็อย่าได้ทำอีกเป็นอันขาด นะครับ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับ ประเด็นปัญหาของอาชญากรรมข้ามชาติ นะ ตลอดแนวชายแดนไทยทั้งหมดทั้งกับพม่ากับลาวกับกัมพูชากับมาเลเซีย มันก็เต็มไปด้วยเรื่องอาชญากรรมต่างๆแต่ความคึกคักเอาจริงเอาจังของรัฐบาล ทั้งฝ่ายการเมืองและข้าราชการประจำ มันไม่เป็นไปดังใจ นะครับเพราะว่ามันถูกครอบงำ ด้วยการทุจริตคอร์รัปชันอย่างมากมาย มันถูกปล่อยปละละเลยโดยฝ่ายการเมืองไม่เอาจริงเอาจัง จนถึงจุดหนึ่ง นะครับ รัฐบาลจีนเขาทนไม่ไหวเขาก็ต้องมาบีบเราให้ดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใด แล้วเราก็เพิ่งจะเริ่มตอบสนองไม่ได้ตอบสนองเพื่อความถูกต้องแต่ตอบสนองเพราะเราถูกอีกประเทศหนึ่งเขาบีบคั้นมาแล้วเราก็ถูกกล่าวหาโดยประชาคมโลกทั้งหมดว่าทำไมถึงปล่อยให้ชายแดนไทยนั้น เป็นดินแดนแห่งอาชญากรรมที่เลวร้ายที่สุดของโลกนะฮะมันก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลจะต้องแก้ไขและถ้าเกิดแก้ไขไม่ได้ทั้งในเรื่องกรณีอุยกูร์เรื่องสิทธิมนุษยชนไม่สามารถที่จะแก้ไขเรื่องอาชญากรรมข้ามชาติได้ก็ต้องพิจารณาตนเองครับ นะฮะออกไปทำงานอย่างอื่นดีกว่า แต่ถ้าเผื่อไม่ยอมกันออกไปมันก็เป็นหน้าที่ของพวกเราชาวไทยทั้งหมด ที่จะต้องออกมาแสดงความเห็น นะครับแล้วก็ขับเคลื่อนบีบคั้นให้รัฐบาล ปรับปรุงตัวเองไม่ได้ก็ขอให้ลาออกไปก็อาทิตย์นี้ก็ขอพูดกันแค่นี้ในเรื่องนี้ครับ